ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของเด็กเปรตหรือว่าคีร่าใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งก่อนที่เข้าไปดูนะทุกคนผมฝากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับทุกคนเนี่ยก็ฝากกดให้กันด้วยนะทุกคนใกล้จะเจ็ดแสน sub แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณครับที่กดให้กันนะโอเค อย่างแรกที่เราเข้าไปดูก่อนไปดูไอเทมนะครับผมขอมาแนะนำในส่วนของการทำ combo ของคีร่าให้ทุกคนได้ดูกันก่อนเลยแล้วกันเนาะในส่วนของ combo คีร่าเนี่ยจริงๆก็ไม่มีอะไรเลยครับหลักๆก็คือใช้สกิลหนึ่งให้โดนศัตรูครับเพราะสกิลหนึ่งเนี่ยเป็นสกิลหากินนะครับเวลาใช้สกิลหนึ่งโดนเสร็จปุ๊บเราตีป๊บแป๊บป๊บแป๊บป๊บแป๊บแล้วก็ยัด damage ใส่ศัตรูเอาผีไปชนหัวศัตรูเนี่ยมันก็จะเป็นการทำ damage ที่แรงมากๆนะครับซึ่ง combo ของมันเนี่ยก็ง่ายๆครับก็คือถ้าศัตรูอยู่ใกล้นะครับเราก็จะใช้สกิลหนึ่งให้โดนศัตรูนะครับสกิลหนึ่งสกิลสองตีโป๊ะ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 แล้วก็ลากผีชนหัวไปปุ้มหนึ่งทีก็เป็นการ burst damage นะครับแต่ว่าถ้าศัตรูอยู่ไกลนะครับถ้าศัตรูอยู่ไกลจากเรานิดนึงนะครับเราใช้สกิลหนึ่งไม่ถึงถูกป่ะเราก็ไม่ต้องฝืนนะครับเราก็ใช้สกิลสองเปิดได้เลยครับสกิลสองสกิลหนึ่งตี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 นะครับแล้วก็ใช้สกิลหนึ่งชนตุ้มแค่นี้นะครับอันนี้ก็คือ combo คร่าวๆง่ายๆของคีร่านะคือถ้าอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลใช้สกิลสองสกิลหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ใช้สกิลหนึ่งสกิลสองแล้วตี combo ปาผีเกาะหัวใส่หน้าไปเรื่อยนะครับแล้วก็อีก combo หนึ่งก็คือ ulti นะครับบางทีเนี่ยเราอยากจะเร่ง damage ใส่ศัตรูแต่ศัตรูมันไม่ตายไงมันอึดเช่นแบบเจอเทนเนี่ยมันไม่ตายถูกป่ะเราอยากจะ burst เทนตอน late game ถ้าเรามีของเยอะเนี่ยอาจจะ burst ได้นะเราก็เปิด ulti ไป รอประมาณสักหกวินะครับแล้วก็ใช้สกิลก็ปุ๊บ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 ใช้สกิลเสร็จปุ๊บพอ cooldown กลับมาเสร็จปุ๊บเห็นป่ะเราใช้สกิลได้ต่อนะครับเพราะว่า ulti ของคีร่าเนี่ยเวลาใช้ครบแปดวิเสร็จปุ๊บมันจะลดมันจะรี cooldown ให้สกิลหนึ่งสกิลสองนะครับทำให้เราเนี่ยใช้ combo กลับมาได้เหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้เห็นป่ะเนี่ยเราอาจจะดักพุ่มนะครับรอครับรอประมาณสักเอ่อหกวินะครับแล้วค่อยใช้สกิลต่ออ่ะหกวิหรือว่าห้าวิก็ได้ใช้สกิลต่อเสร็จปุ๊บอ่ะสกิลกลับมาใช้ได้ต่อปุ๊บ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 ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ของตัวละครคีร่านะครับก็ไม่มีอะไรมากคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวผมไปอธิบายให้ดูในเกมอีกทีแล้วกันนะครับโอเคต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะซึ่งต้องบอกเลยว่าเอ้ยไปดู rune ก่อนเลยแล้วกันนะครับดู rune ก่อนเลยแล้วค่อยไปแนะนำไอเทมนะเพราะว่าเอ่อ rune ผมอาจจะพิลึกนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ rune ครับผมทุกคนในส่วนของ rune ต้องบอกก่อนตัวละครของคีร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่คนเล่นกันหลากหลายเอ่อหลายสายนะครับหลักๆเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ย จะเป็น Strength ครับผมในการเอามาเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็เจาะเกราะเวทนะครับทำให้คีร่าเนี่ยตีเร็วแล้วก็มีเจาะเกราะเวทที่แรงขึ้น แล้วก็ตรงกลางเนี่ยหลักๆก็จะเป็นสปิริตนะครับส่วนข้างบนหรือว่าไอ้ตรงสีแดงเนี่ยนะครับหลายคนเล่นกันหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูน Sage Desolate Rage นะครับหรือว่าจะเป็นรูน Awake ก็ตามนะครับผมขออธิบายแต่ละสายที่ผมมองว่าดีเลยละกันนะครับส่วนตัวผมมองว่ารูนที่ดีสำหรับคีร่าเนี่ยมันมีหลายแบบนะ Scepter ก็ได้ครับในการเพิ่มพลังเวทเพิ่มความเร็วในการโจมตีคีร่าได้แบบตีเร็วตีรัวขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับคนที่อยากจะตีเร็วนะครับก็เป็นแนวพลังเวทตีเร็วนะครับสำหรับ Scepter ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะครับหรือว่าจะเป็น Awake Spirit Strength นะครับ Awake Spirit Strength เวลาใช้จนเต็มเนี่ยใส่จนเต็มก็จะเป็นแบบตีเร็ว สามสอง มีอัตราการ critical ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเจาะเวท หกสิบสี่ป่ะวิ่งเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นแนวสายคีร่าตีเร็วนะครับซึ่งคนก็นิยมใช้สายนี้พอสมควรนะครับสำหรับ Awake Spirit Strength นะครับแต่ว่า วันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้สายนี้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยชอบสายตีเร็วนะครับเออแล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับที่คนเล่นกันเยอะนะครับก็คือสาย Desolate ก็คือสาย damage ล้วนๆไปเลยนะครับมันก็จะเป็นแนวแบบเออเจาะเวทเจาะเวทแล้วก็ตีเร็วนะครับก็เป็นแนวสกิลหนึ่งสกิลสองแล้วแรงๆไปเลยนะครับแต่ต้องบอกนี้ก่อนว่าตัวละครของคีร่านะครับเวลาเราใช้สกิลหนึ่งจกหัวโดนศัตรูเนี่ยการโจมตีหลังจากนั้นจะเป็นเวทซึ่งการโจมตีเวทของคีร่าจะสามารถติดคีเวทได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยบางคนเขาเล่นเป็น Awake ถูกป่ะแบบตีเร็วนะครับมีเจาะเวทแล้วก็มีครินะครับจะได้มีโอกาสตีติดคริมันก็จะแบบบูมบ้ามบูมบ้ามไปเลยนะครับบางคนก็เป็น Awake Spirit Strength บางคนก็เป็น Desolate Spirit Strength บางคนก็เป็น Scepter Spirit Strength นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเล่นเป็น Rage ครับ หลายคนอาจมองมึงบ้าปะเนี่ยพี่ <laughs> มึงบ้าปะเนี่ยมึงเล่น Rage Spirit Strength ผมเล่นเป็น Rage สิบสปิริตสิบ Strength สิบนะข้อดีของมันก็คือเวลาเรากระโดดเอาผีไปจกหัวหรือว่าผีไปเกาะหัวเขาหนึ่งทีเนี่ยนะครับถ้าเราตีติดคีสักหนึ่งทีหรือสองทีเนี่ยผมบอกเลยครับว่าหลังจากนั้นนะเอาผีไปชนหัวหนึ่งทีเนี่ยตัวแทบแตกหรือว่าบางทีเนี่ยไม่ต้องเรียกผีไม่ต้องเรียกผีมาชนหัวเนี่ยแม่งก็ตายทันทีได้แล้วนะครับคือแบบโดนคีคีคีเนี่ยก็แรงแล้วแล้วก็ตัวละครของคีร่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะพิลึกทุกคนคือการติดคีเวทของมันเนี่ยคีเวทสมมติคีเวทมัน สองพันห้าร้อย ถูกป่ะคีกายภาพของมันเนี่ยปกติมันไม่ได้ออกของกายภาพถูกป่ะมันควรจะเป็นกายภาพคีสักแบบสี่ร้อย ห้าร้อยหรือว่าแบบเจ็ดร้อยก็ถือว่าเยอะละคีกายภาพของคีร่ามันจะเป็นประมาณสัก สองพันห้าร้อย หรือว่า สามพัน เลยก็ได้นะครับคือคีร่าเป็นตัวละครที่ damage เวทกับกายภาพอะไม่ว่าเราจะออกยังไงของเวทอะนะครับมันจะเท่าๆกันนะครับเพราะงั้นเวลาติดคีเนี่ยไอคีกายภาพมันก็แรงคีเวทมันก็แรงผมก็เลยมองว่าเล่นคีร่าผมเล่นออกคีนะครับผมเล่นเป็น Rage Spirit Strength นะครับมันอาจจะลุ้นดวงนิดนึงนะครับอาจจะแบบไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะเล่นเป็น damage แบบปิดชัวร์ปิดชัวร์แบบเนี้ยบๆอะนะครับถ้าอยากเล่นเนี้ยบๆเนี่ยก็แนะนำว่าเป็น Desolate Spirit Strength นะครับแต่ถ้าอยากลุ้นดวงแบบอยากเอาแรงๆแบบผมแบบเนี้ยนะครับผมเล่นเป็น Rage Spirit Strength นะครับในเกมนี้เล่นเป็น Rage Spirit Strength ประมาณนี้นะครับในส่วนของรูนคีร่าเนาะ โอเค ต่อมามาดูในส่วนของไอเทมกันก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของไอเทมคีร่าเนี่ยก็จะเป็นเซตปกติของคีร่าเลยนะครับ ก็คือจะเปิดมาเป็นดาบฟาร์มนะครับ แล้วขึ้นดาบฟาร์มเวทกลางนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นในส่วนของ Enchant Kicks นะครับ หรือว่ารองเท้าเจาะเวททำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็มีการเจาะเวทที่แรงขึ้นนะครับ จะได้ตีแรงขึ้นสำหรับคนที่อยากจะเร่ง damage เยอะๆนะ ก็เล่นเป็นรองเท้า Enchant Kick นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นแล้วกลัวโดน stun กลัวโดน ซี ซี กลัวโดน slow กลัวโดนอะไรพวกนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ก็ดีเหมือนกัน ซึ่งถ้าถามผมว่าในแข่งเนี่ยมีคนออกรองเท้าแบบไหนเยอะกัน ผมว่ามันก็ครึ่งๆอะครับ แต่ว่าหลักๆ ถ้าเป็นในแข่งนะเราจะเห็นว่าเป็นรองเท้ากัน ซี ซี กันซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าบางครั้งจังหวะมันพลาดไม่ได้ไงเนาะก็เป็นรองเท้ากัน ซี ซี safe safe แต่ว่าถ้าใน rank อะไรเงี้ยนะครับผมมองว่าแบบเร่งแรงๆตีแรงๆไล่ฆ่ารัวๆแบบเท่ๆแรงๆไปก็เป็นรองเท้าเจาะเวทก็ดีเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะว่าชอบแบบไหนแต่เกมนี้ผมออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับแล้วก็ต่อมาผมก็จะมาเป็นในส่วนของเอ่อ Loki Curse นะครับหรือว่าดาบฟาร์มเวทในการเร่งความแรงให้เราเนี่ยตีแรงมีลด cooldown ไปเนาะ อ่ะหลังจากนั้นครับผมหลังจากออกเซตนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอเทมยอดฮิตที่คีร่าเกือบทุกคนผมใช้ว่าเกือบทุกคนออกเนี่ยก็คือ Zweihander นะครับพูดข้อดีของมันแบบง่ายๆแล้วกันนะครับคือไอเทมชิ้นนี้บวกพลังเวทบวก mana บวกความเร็วในการเคลื่อนที่ ซึ่ง mana ตัดทิ้งไปครับเราเอาแค่พลังเวท ร้อยแปดสิบ มีความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็สกิลติดตัวของไอเทมชิ้นเนี้ยมันดีครับก็คือสกิลติดตัวของมัน Sudden Strike นะครับเมื่อโจมตีปกติจะตีเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งคีร่าการโจมตีของมันเนี่ยทั่วไปเป็นการโจมตีปกติหมดแล้วนะครับใช้สกิลหนึ่งโดนศัตรูมันก็ต้องตีปกติ ใช้สกิลสองตีไกลมันก็เป็นการตีปกตินะครับซึ่งจะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยเร็วขึ้นมากๆนะครับเวลาสกิลหนึ่งโดนศัตรูปุ๊บเราตีเร็วขึ้นมี Zweihander passive อันนี้เราก็ตีเร็วขึ้นนะครับแทบจะตีเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แบบมี Zweihander เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Scorching ครับผมการโจมตีปกติของคีร่าจะเพิ่ม damage เวทขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคีร่าเป็นตัวละครที่ตีเป็นเวทเวลาสกิลหนึ่งโดนศัตรูเนี่ยทำให้มันตีเป็นเวทแล้วถูกป่ะแล้วยังเพิ่ม damage เวทจาก Zweihander อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเท่ากับว่ามันจะตีแรงแบบมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เป็นไอเทมที่เหมาะกับคีร่าแบบสุดๆ แล้วสำหรับผมนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับโอเค กินน้ำแบบ อืม แล้วก็ต่อมานะครับหลังจากออก Zweihander เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราอยากจะเร่ง damage ให้แรงๆไปเลยก็ขึ้นเป็น Diadem ครับผมในการเร่ง damage เวท สองร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็เพิ่มพลังเวทที่เรามีในตัวอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ damage เวทของเราก็จะแรงเวอร์ๆเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกเป็น Staff of Null ครับผมในการเพิ่มพลังเวทลด cooldown แล้วก็เจาะเวทเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่แนะนำให้ออกเป็น Evil Secret สักเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไปในช่วงกลางเกม late game แล้ว Evil Secret เห็นปะบวกพลังเวท ร้อยยี่สิบ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์บวกเลือด ห้าร้อย แล้วก็เจาะเวทแค่ ร้อยห้าสิบ นะครับมันไม่ได้เยอะอะไรมาก ผมมองว่าออกเป็น Staff of Null ในการเจาะแรงๆไปเลยดีกว่า เพราะคีร่าตอน late game มันเอาผีเกาะหัวหนึ่งทีฟาดหนึ่งทีเนี่ยก็แทบจะร่วงอยู่แล้วนะครับ Staff of Null ก็ดูเป็นไอเทมที่ดีครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแข็ง เอามาผมเอามา save นะครับเอามากันเกาะเกิดแต่ว่าอย่างน้อยก็มีพลังเวททำให้เราเนี่ย safe ขึ้นเนาะเวลากระโดดเกาะหัวหรือใกล้ตายอะไรเงี้ยกดแข็ง ก็จะช่วยให้เรารอดจากวงไฟได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สมมุติใช้แข็งไปแล้วก็อาจจะขายแข็งนะครับไปซื้อเกาะเกิดนะครับขายเกาะเกิดซื้อเคียวอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ในส่วนของเซตไอเทมคีร่านะครับหลักๆผมจะเซตไว้ที่ประมาณนี้นะครับตอน late game อาจจะขายรองเท้าทิ้งนะครับไปออกเป็นสมุดขงสมุดเขียวหรือว่าขายรองเท้าทิ้งไปออกเป็นเกาะเกิดอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับในส่วนของเซตไอเทมเนาะหรือว่าบางคนขายรองเท้าทิ้งไปออกเป็นดาบคีก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคีร่าตีคีค่อนข้างที่จะแรงผมเคยทำคลิปคีร่าคริไปแล้วนะครับก็ทุกคนก็เห็นอยู่ว่ามันตีคีแรงแค่ไหนนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะก็ใครอยากเล่นเป็นคริก็ได้ครับสำหรับใครที่อยากเป็นคริก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อะสำหรับใครที่อยากเป็นคริก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตเอ่อรูนไอเทมของคีร่านะครับไหนดูในส่วนของเซตไอเทมมีใครเล่นดาบคีไหมอ่ะเห็นปะ มันก็มีนะครับมันก็มีคนที่เล่นเป็นคีร่าคีเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคีร่าคีก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันแต่ว่าบางทีอ่ะตัวละครตัวเนี้ยถ้ามันมีสักแปดช่องอ่ะผมออกคีแน่นอนแต่ว่ามีแค่หกช่องบางทีเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดให้ตัวละครของมันนะครับคีมันก็ลุ้นดวงนิดนึงด้วยบางคนก็อาจจะไม่นิยมออกนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของรูนไอเทมนะครับต่อมาสุดท้ายครับผมสุดท้ายท้ายสุดในส่วนของพลังแฝงครับทุกคน อืม ในส่วนของพลังแฝงผมใช้เป็นเซตนี้ครับอันแรกเลย Raging Inferno เอามาเร่ง damage นะครับให้ damage การ burst การ poke ของคีร่าการกระโดดล้วงของคีร่าแรงขึ้นนะครับต่อมา Deadly Claw ครับผมทำให้การทำ damage ของคีร่าเนี่ยแรงขึ้นไปอีกทั้งเวททั้งกายภาพนะครับ Curse of Death ตีสามทีระเบิดตุ้มตายนะครับอย่างที่ทุกคนรู้แล้วว่าแข็งเอามา เขาเรียกว่ายื้อจังหวะ fight นะครับให้เราเล่นง่ายขึ้นตายยากขึ้นนะครับแล้วก็ยืนในวง fight ได้นานขึ้นก็เป็นที่อะไรที่ดีครับผมหรือว่าใครไม่เอาแข็งก็เอามาเป็น Recovery Plus ก็ได้นะครับในการเอามากด heal นะครับสุดท้ายก็เป็น Gunslinger เร่ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวทให้ตัวละครคีร่านะครับก็ทำให้คีร่าเนี่ย damage แรงขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบเซตนี้นะครับไม่ชอบเซต damage แบบ safe safe นะครับก็แนะนำว่าอีกเซตก็แรงเหมือนกันนะครับสำหรับเซตนี้แล้วก็จะแรงกว่าในส่วนของเซตสีฟ้านะครับก็จะเป็น damage ล้วนเลย Act of Sacrifice เร่ง damage นะครับ Holy Verdict เร่ง damage มันก็จะเป็นโคตร damage นะครับแต่ว่าข้อเสียคือจะไม่มีแข็งนะครับจะไม่มีแข็งก็จะเล่นได้ลำบากขึ้นนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมมันก็จะมีมีคนเล่นไม่กี่เซตหรอกครับก็จะเป็นเซต Curse of Death นะครับแล้วก็ Mark of Frost กับ Curse of Death แล้วก็ Act of Sacrifice นะครับแต่ว่าหลักๆผมว่าเออเป็นแข็งจะดีกว่าเพราะคีร่ามีสกิลสองหลบ damage นะครับแล้วมีแข็งอีกก็หลบได้อีกนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับทั้งใน rank ที่ไม่สูงแล้วก็ใน rank ที่สูงนะครับประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราเข้าไปดูในเกมอีกทีนะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นกันฟาร์มกันในเกม แล้วก็การทำ combo ของน้องคีร่าหรือว่าฮีโร่เด็กเปรตใน patch ปัจจุบันที่ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งอย่างแรกที่เราควรรู้เลยครับทุกคนในส่วนของตัวละครตัวนี้ ผมต้องบอกก่อนเลยนะ ทุกคนว่าตัวละครของคีร่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละคร mage assassin ที่มีความสามารถในการทำ damage ในตอนกลางเกม late game ที่สูงมากๆนะครับแต่ว่าในตอนต้นเกมเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ก้องแก๊งก้องแก๊งไปนิดนึงก็ฟาร์มหาเงินไปแล้วกันนะครับคือไม่ได้หมายความว่ามันฆ่าใครไม่ได้นะมันฆ่าได้แต่อาจจะต้องมีเพื่อนช่วยนะครับในช่วงต้นเกม ประมาณนี้การฟาร์มของคีร่าอย่างแรกเลย มาดูวิธีการฟาร์มมันก่อนนะครับการฟาร์มมันผมแนะนำว่าเริ่มฟาร์มสามกอง ผมแนะนำง่ายๆนะเริ่มฟ้านะครับเอาตัวเลขเอาตัวเลขเสร็จปุ๊บก็ไปแท็กกลางนะเห็นว่าผมฟาร์มไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวในส่วนของ skill ผมค่อยอธิบายนะผมขออธิบายการฟาร์มของมันไว้ก่อนนะครับว่าต้นเกมฟาร์มไงเดินประมาณไหนบ้างเนาะเนี่ยสามกองนะครับเอา buff ฟ้าเอาตัวเล็กหนึ่งตัวเอาตัวเล็กอีกหนึ่งตัวแล้วก็ไปแท็กกลาง ซึ่งการแท็กกลางอันเนี้ยสำคัญนะครับถ้า mage กำลังจะเดินมาถึงนะครับเราควรที่จะรอ mage นิดนึงนะครับเราควรที่จะรอ mage นิดนึงแต่ว่าถ้า mage อยู่เลนอื่นแบบอยู่ไกลๆแล้วแบบไม่ไม่มากลางอีกแล้วนะครับเราเคลียร์กลางไปได้เลยอันนี้เราไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าแบบ mage กำลังมาเนี่ยรอนิดนึงนะครับมันจะได้เป็นการแบบให้ mage ได้เวลให้ mage ได้ตังค์ด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นการไปแย่งเพื่อนจนเกินไปนะครับแต่ว่าจริงๆตัวเราเป็นตัว late เราต้องฟาร์มของเราต้องหาของอยู่แล้วการแท็กกลางก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับประมาณนี้เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเรารอได้ประมาณนี้เนาะ เนี่ยเอ่อสามกองแท็กกลางแล้วจริงๆจะสามกองต่อก็ได้แต่ผมอยากเล่นฟอร์เรนนะคิดว่ามันตีนกเล็กอยู่อาจจะได้นะครับประมาณนี้ จริงๆตรงเนี้ยเราควรจะรอเพื่อนนะจริงๆเราควรจะรอเพื่อนนะครับแต่ว่าผมใจร้อนไปนิดนึง <laughs> อันนี้ผมใจร้อนไปนิดนึงเคลียร์แม่งไปเลยแต่อันนี้ผมเล่นกดห้านะผมน่าจะบอกเขาไปแล้วว่าให้เขาไปกลางแต่เขาไม่ไปเองนะ <laughs> จริงๆมันดูเหมือนผมผิดนะแต่ผมบอกไปแล้วนะให้เขาไปกลางนะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็คีร่าเคลียร์เสร็จทำอะไรเสร็จนะครับพยายามดักเลนนะครับผมแนะนำไว้ให้ดักเลนแถวมังกรเนี่ยเพราะมังกรถ้าเราเคลียร์ได้เนี่ยจะดีนะครับ combo ผมแนะนำไปข้างหน้าเนาะถ้าศัตรูเข้ามาใกล้นะครับ skill หนึ่งสองแล้วก็ตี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 ให้เต็มที่แล้วก็ปาปาผีเกาะหัวไปปุ้มถึงที มันจะเป็นการ burst ศัตรูที่ถ้าตอนเวลสี่เนี่ยโดน burst ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดทั้งหมดแต่ถ้ามีเพื่อนช่วยเห็นป่ะผมมีเยน่ามันก็จะเร่ง damage ได้เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ พอฆ่าเสร็จปุ๊บเคลียร์เสร็จปุ๊บก็แนะนำให้เอา objective ใหญ่หนึ่งอัน เมื่อกี้จะไปเอามังกรแต่ว่าฟอร์เรนแม่งเอามังกรไวเวอร์นะครับผมงงเหมือนกันฟอร์เรนแม่งลำมังกรตายหาไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไม่ทันทำหาเลยเลยนะครับประมาณนี้สำหรับการเล่นคีร่าหลังจากเคลียร์ creep เคลียร์อะไรเสร็จปุ๊บนะครับเคลียร์ objective ใหญ่เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาฟาร์มครับเอ่อเอาแบบฟ้าตัวเล็กตัวเล็กแท็กกลางวนไปเรื่อยประมาณนี้เราก็จะเล่นไปยาวๆจนถึงกลางเกม late game ได้แล้วโอเค ต่อมานะครับในส่วนของ skill ตัวละครคีร่าบ้างสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่รู้ skill คีร่านะผมขอเริ่มจาก passive ก่อนเลยแล้วกันนะครับ passive ของคีร่าเนี่ยคือถ้าคีร่าโจมตีเป็นเวทนะครับคีร่าจะมีเวทแวมไพร์หรือว่าจะดูดเลือดแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือการโจมตีเวทไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เป็นเวทนะครับจะทำให้คีร่าเนี่ยดูดเลือดแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราใส่รูนเพลย์ไป สิบ เม็ดเนี่ยมันยังดูดแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองครับอันนี้เปิดมาปุ๊บดูด ยี่สิบ เลยนะครับถ้าบอกว่าคีร่าเนี่ยไม่ต้องออกดูดเลือดอะไรเลยมันยืนเฉยๆตีเฉยๆก็ดูดเลือดแรงแล้วอันนี้คือ passive ของมันนะครับแล้วก็การโจมตีปกติการโจมตีเวทจะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ในส่วนของ passive นะครับไม่ได้สลักสำคัญมากสำคัญก็คือดูดเลือดเวทแรงนะครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูคีร่าตีปกติเนี่ยมันจะโจมตีเป็นกายภาพครับทุกคนคีร่าจะโจมตีเป็นกายภาพถูกปะซึ่งมันจะโจมตีเป็นเวทเมื่อไหร่ครับคีร่าจะโจมตีเป็นเวทต่อเมื่อคีร่าใช้ skill หนึ่งโดนศัตรูนะครับเราจะเห็นเวลาเราเอากระโดด skill หนึ่งเอาผีไปกดหัวปีผีไปเกาะหัวเขาเนี่ยนะครับเวลาเราเอาผีไปเกาะหัวเขาเนี่ยนะครับมันจะมี stack เด้งขึ้นมาสามอันซึ่ง stack สามอันนั้นนะครับเวลาเรา skill หนึ่งโดนศัตรูปุ๊บนะครับศัตรูที่เป็นฮีโร่จะติด slow ประมาณสามวินะครับไม่แน่ใจสามวิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ติด slow นะครับเวลากระโดดโดนศัตรูปุ๊บ นะครับไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือ creep เลยโดนปุ๊บเราได้ stack มาถูกปะ stack เนี่ยทำให้การโจมตีกายภาพของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นโจมตีเวทนะครับแล้วก็จะทำให้การโจมตีปกติของเราเนี่ยเร็วขึ้นเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำแบบช่วยบวกกับชวายแฮนเดอร์อะไรเงี้ยนะครับมันจะตีแบบเร็วๆๆๆๆไปเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเวลาเรา skill หนึ่งโดนศัตรูปุ๊บนะครับการโจมตีปกติของเราเป็นเวทพอเป็นเวทเสร็จปุ๊บเห็นปะมันจะดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ skill หนึ่งเวลาโดนศัตรูนะครับตีเร็วถูกปะตีเร็วแล้วก็ทิ้งร่างโคลนไว้ไอ้ร่างโคลนตรงนี้ครับมันจะแรงนะครับมันจะแรงมากๆถ้าเราตีแบบตีเต็มที่แบบตีสุดๆเลยตีบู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 ไปเลยนะครับยิ่งเราทำ damage เท่าไหร่ไอ้ร่างโคลนร่างผีเนี่ยมันจะพุ่งไปชนหัวศัตรูแรงเท่านั้นนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะแรงไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดเราอะไรประมาณนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจบางทีอุ้ยเราอัด damage ไปเป็นหมื่นเลยทำไมเวลาชนมันชนแค่ สี่พัน เองอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันมี max ของการพุ่งชนอยู่นะครับไม่งั้นเนี่ยเราอัด damage ไปหมื่นนึงผีชนหัวไปอีกหมื่นนึงมันก็ขี้โกงชิบหายเกินไปเนาะแต่ประมาณนี้นะครับคือตีเท่าไหร่ก็โดนแรงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีนะครับเห็นปะเอาผีไปเกาะหัวกระโดดไปเกาะหัวเรื่อยๆนะครับตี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 ประมาณนี้ สำหรับ skill หนึ่งเนาะแล้วก็ skill หนึ่งเห็นปะกระโดดเอาผีชนหัวผีชนหัวไปเรื่อย skill สองก็เป็น skill คล้ายๆกับ ulti มูลาดหรือว่า skill สองมูลาดนะครับเวลาเรากดปุ๊บเห็นไหมเราจะหลบไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะครับเราจะไม่โดน stun ไม่โดน slow ไม่โดน damage อะไรเลยนะครับแล้วก็การโจมตีหลังจากที่เราใช้ skill สองไปเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกลซึ่งการโจมตีระยะไกลของ skill สองนะครับทุกคนมันจะเป็นการโจมตีกายภาพนะมันจะเป็นการโจมตีกายภาพแต่ว่าถ้าเราใช้ skill หนึ่งโดนปุ๊บนะครับการโจมตีปกติของเราเปลี่ยนเป็นเวทถูกปะแล้วก็เราใช้ skill สองไปอีกทีการโจมตี skill สองจะเปลี่ยนเป็นเวทเหมือนกันนะครับถ้าเราใช้ skill หนึ่งโดนศัตรูนะครับประมาณนี้เห็นปะ โอ้ยแม่งตันรัวๆตันไม่พักครับดวงผมนี่ซื้อหวยนี่ <laughs> ซื้อหวยน่าจะได้กำไรอยู่นะครับเออแม่งโดนตันไม่พักตันไม่หยุดไม่หย่อนก็อย่างที่เห็น combo ของตัวละครคีร่าคือทำไงก็ได้นะครับจะใช้ skill สองเพื่อย่นระยะไปก่อนไว้สองแล้วก็หนึ่งกระโดดเกาะหัวหรือว่าถ้าศัตรูอยู่ใกล้ก็หนึ่งแล้วก็สองก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่จังหวะแต่หลักๆเลยคือ skill หนึ่งให้โดนศัตรูคือถ้าเรา skill หนึ่งโดนศัตรูที่เป็นฮีโร่ มันจะเป็นผีล็อกหัวนะครับ เป็นผีล็อกหัวศัตรูไปทำไมกูพูดแล้วมันรู้สึกแบบแบบแบบบาปแย่ๆจังว่าผีล็อกหัวผีเกาะหัวเนี่ยนะครับ คือถ้ามันล็อกหัวเนี่ยมันก็จะไปล็อกหัวศัตรูนะครับ ล็อกหัวฮีโร่ถูกป่ะ เวลาล็อกปุ๊บตีเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันก็จะ damage ก็จะพุ่งไปชนศัตรูตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้ก็หลักๆเลยคือ skill หนึ่งล็อกหัวให้โดนนะครับ ล็อกให้โดน คือถ้าล็อกโดนก็คือจบนะครับ ล็อกโดนก็คือจบ ล็อกโดนก็คือแบบใช้ skill สอง เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง skill สองเนี่ยนอกจากจะตีตีไกลแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นการตีแบบวิ่งตีเห็นปะมันวิ่งตีแบบมันไม่มีแอนิเมชัน delay ของการโจมตี skill สองเลยนะครับ มันคือการแบบเดินแล้วแบบปล่อย skill ไปเรื่อยๆครับ เหมือนแบบกาลีปล่อย skill อะนะครับ ปล่อยไปยังไงก็แบบไม่ได้มีผลกับ movement หรือว่าการเคลื่อนไหวของมันนะครับ นี่ฮะเห็นไหมตีไปเปาะแปะเปาะแปะเปาะเปี้ยเปาะเปี้ยไปเรื่อยๆนะครับทำ damage ไปเรื่อยๆอยากจะหลบ skill สองเอา skill สองหลบอยากจะใช้ skill หนึ่งเกาะหัวก็เกาะไป ประมาณนี้การ combo ของคีร่า ulti นะครับ ulti ของคีร่าก็ง่ายๆ เปิด ulti ปุ๊บ คีร่าจะวิ่งเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา แปด วินาที หลังจากคีร่าวิ่งครบ แปด วิปุ๊บคีร่าจะรี cooldown skill หนึ่ง skill สองทันทีนะครับถ้า skill สอง skill สอง skill หนึ่งติด cooldown มันก็จะรีให้เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าคีร่าวิ่งอยู่ในขื่อหรือว่าวิ่งอยู่ในกำแพงอะไรพวกนี้นะครับวิ่งอยู่ในกำแพงตัวละครของคีร่าเนี่ยมันจะไม่โดนสถานะ stun หรือ slow หรืออะไรพวกนี้เลยนะครับโดนอย่างเดียวคือโดนการจับของอารัมกับอเลเตอร์นะครับประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดโดนล็อกซี่จับก็ไม่น่าจะติดมั้งถ้ามันยังอยู่ในในขื่อนะเออถ้าอยู่ในขื่อมันเหมือนกับต้านสถานะอยู่นะครับแต่ว่าถ้าออกมาจากขื่อแล้วแบบโดนจับเนี่ยก็น่าจะโดนลากครับประมาณนี้ อืม เนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยเห็นไหมเดินฟาร์มเดินเคลียร์ creep ไปเรื่อยครับ skill หนึ่งโดนศัตรูปุ๊บการโจมตีถัดไปเป็นเวทพอการโจมตีถัดไปเป็นเวทเราก็จะดูดเลือดแรงแทบจะไม่ต้องกลับบ้านนะครับแล้วก็การ combo ก็เนี่ย เปิด ulti รอไว้ครับนับไว้นับไว้แปดวิ ยังไงก็ได้นะครับเรานับไว้เลยแปดวิเราจะยังไงก็ได้ครับเราจะแบบเออเข้าไปตอนไหนก็ได้นะครับคือแบบบางทีอ่ะผมจะกด ulti ก่อนเห็นปะผมกด ulti ก่อนเข้า fight เสมอคือกดปุ๊บรอสักสี่วิอ่ะค่อยวิ่งเข้า fight พอวิ่งเข้า fight เสร็จปุ๊บกระโดด skill สอง skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill สองปุ๊บให้ skill หนึ่ง skill สองมันรีนะครับหรือว่าฟาร์มป่าเนี่ยผมก็เปิด ulti ฟาร์มเล่นเห็นปะ เนี่ย ผมฟาร์มยับยับเลยครับผมเดินฟาร์มเล่นยับยับรัวๆเลยไหมเดินไปเรื่อยฟาร์มไปเรื่อยเคลียร์ไปเรื่อยนะครับเพราะว่าตัวละครเรามันแบบ ulti มันรีเร็วอ่ะผมมองว่า ulti รีเร็วก็ใช้ไปเรื่อยนะครับแล้วก็ดูจากในงานแข่งเนี่ยก็จะเห็นว่านักแข่งเนี่ยใช้ ulti คีร่าแบบสิ้นเปลืองกันมากๆแล้วคือกดกันยับยับเลยแบบกด ulti รีมาเหมือนแบบ ulti รีมาแล้วกดรัวๆนะครับประมาณนั้น แล้วนี้ผมจะ warp กลับบ้านทำไมวะ <laughs> ผมจะ warp กลับบ้านทำไมวะทุกคนเติมเลือดเหรอจริง buff แดงเอ้ย buff ฟ้าเกิดก็แบบเคลียร์ buff ฟ้าแล้วก็ไล่บวกได้เลยนะ <laughs> ไล่บวกรัวๆได้เลยอ่ะเนี่ยเปิด ulti เห็นไหมผมเปิดล่วงหน้าเสมอนะครับเปิดล่วงหน้าก่อนเสมอไม่งั้นแบบเดี๋ยวมันไม่รีให้ครับผมอยากที่จะรี cooldown ulti ไวๆนะเห็นไหมเนี่ยรอครับ ulti รีมาเล็งวิ่งยิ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 งอืมประมาณนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ผมว่าเล่นสนุก <laughs> แม่งเล่นสนุก อ๋อ ที่ผมไม่เอา buff ฟ้าเพราะผมเพิ่งโดนเวทไปปะ <laughs> น่าจะโดนเวทไปมั้ง ตีไปเห็นปะอันนี้เป็น rune rage นะทุกคนนะ มันก็จะแบบเร่งให้แบบเวลาตีปกติเนี่ย ตีไกลเนี่ยติดคิปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ยเวลาเอาผีไปชนหัวมันก็จะแรงขึ้นมากๆนะครับ ส่วนตัวผมชอบเป็น rune คิมากกว่าเนาะ อุ้ยยอนมันก็แรงเวอร์ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเนี่ยเดินฟาร์มเดินหาเงินเดินแยกดันเดินอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ตัวละครเรามันทำได้อยู่แล้วเนาะ เป็นตัวละครที่วิ่งไวนะครับ จบสกอร์เร็วนะครับ ตัวละครแบบยอนตัวละครขาตายอะไรพวกนี้เจอคีร่าเนี่ยลำบากครับ แต่ว่าเราก็ต้องหามุมสวยๆนะในการเข้าไปช้อนแกงเขานะ <laughs> คือถ้าแบบหามุมไม่สวยเข้าไปบางทีก็อาจจะเละนะครับ บางคนอาจจะเล่นแตกต่างกับผมนะ บางคนแบบไม่ได้กด ulti รัวขนาดผมก็มีนะ คือผมมาเป็นคนผมยอมรับว่าผมชอบกด ulti รัวๆนะครับ บางคนแบบรอเข้าไปใกล้แล้วค่อยเปิด ulti วิ่งเข้าไปนะครับ ulti วิ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บ skill สอง skill หนึ่งหรือ skill หนึ่ง skill สองฆ่าเสร็จวิ่งออกมาวิ่งออกมาเสร็จปุ๊บต่อ skill หนึ่ง skill สองวิ่งออกได้ต่ออะไรเงี้ย แต่สำหรับผมคือแบบผมจะกด ulti วิ่งเข้าไปเพื่อแบบไล่ฆ่าอย่างเดียว อันนี้คืออันนี้คือความโรคจิตของผมนะครับ เออใครที่แบบไม่ได้เล่นเป็นแนวนี้ก็ได้นะครับเนี่ย รอครับ อาจจะรอเขาในพุ่มรอเขาวิ่งมานะครับ กด ulti แล้วก็วิ่งเข้าไปจกหนึ่งจกสองเขาตายก็วิ่งออกมาอะไรเงี้ยนะครับ ulti เออครบแปดวิปุ๊บใช้ skill หนึ่ง skill สองได้อีกทีวิ่งได้ต่ออะไรเงี้ยนะครับ มันก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่นะครับ ท่านแม่งงัดนะเมื่อกี้ <laughs> ถ้างัดนี่เสียวไปแล้วฮะผมบอกเลย งัดเสียวงัดเปลี่ยวไปแล้วเนี่ยตีไปฟาร์มไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าไอเราใช้ผีล็อกหัวศัตรูไม่โดนอ่ะทุกคน ถ้าเราเอาล็อกหัวศัตรูไม่โดนเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับผีมันก็จะแบบพุ่งตามหลังกลับมานะครับ ตามปกติ ตีไปฮะตีไปฮะเห็นไหมฟาร์มไปเลยตามปกติ ซึ่งไอ้ผีที่วิ่งตามหลังกลับมาหาเราเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะให้ base damage ที่แรงกว่าผีที่มันไปเกาะหัวอีกนะครับ อันนี้ก็รอฮะเผื่อเซนิสจะมาเล่นนะ ถ้าเขามาก็ได้ผมก็พร้อมที่จะบวกนะ ยกโดนฮะ ยกโดนตะโกนแตกฮะ วิ่งไล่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 หุยเลยหุยฮะประมาณนี้เห็นไหม damage มันก็แรงนะครับ มันเป็นตัว damage แรงวิ่งไล่ได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ free farm ใช้ได้ ถ้าไม่โดนกดดันหนักๆจริงๆนะ เนี่ย วิ่งไปหายอนฮะ รักยอนเลือกยอนฮะ เรียบร้อยครับผมยอนตุย คือต่อให้ยอนจะแรงแค่ไหนเนี่ย อย่างน้อยมันต้องใช้จังหวะในการลูดถูกไหมครับ แต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยวิ่งเข้าไปปุ๊บกระโดดจกหัวปุ๊บวิ่งออกมาได้เลย เพราะจังหวะ skill สองมันเนี่ยมันไม่หยุดชะงักทุกคนเห็นปะเวลามันยิงครับ skill สองมันไม่ได้ยิงแบบหยุดไง มันยิงแบบกูวิ่งของกูไปเรื่อยๆนะครับ ยอนแม่งต้องดึงธนูแบบกึกกักกึกกัก ไอตัวนี้คือแบบยิงแล้ววิ่งเลยนะครับ กระโดดเกาะหัวโดนปุ๊บวิ่งแล้วก็ยิงแม่งวิ่งหนีไปเลยนะครับ วิ่งออกนอกไปเลยนะ มันก็เป็นตัวแบบนี้แหละนะทุกคนนะ เล่นง่ายนะครับเนี่ยยิงป๊อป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  damage โอ้โห damage damage แม่งแรงเว่อร์ๆนะครับ แรงเวอร์วังอลังการนะครับ skill สองก็ถ้าอยากให้เป็นเวทก็อย่างที่บอกต้อง skill หนึ่งให้โดน แต่ถ้า skill หนึ่งไม่โดน หลายคนก็มองว่าเฮ้ยพี่มันจะยิงเบาเพราะว่าพี่ skill สองแบบไม่ไม่ใช้ skill หนึ่งให้โดนนะครับเป็น damage กายภาพผมบอกเลยว่า damage กายภาพของไอ้ตัวเนี้ยเห็นปะคุณเห็นเลือดยอนปะ เมื่อกี้เห็นเลือดยอนไหมครับ ยอนโดนผมยิงไปหนึ่งที ติดคีประมาณ สองพัน เมื่อกี้แบบเลือดแม่งแบบเซเลยนะครับ โดนเซเลย คือการโจมตีปกติของตัวละครคีร่าผมต้องบอกอย่างนี้นะ การโจมตีปกติของไอตัวส้นตีนในตัวเด็กเปรตเนี่ยนะครับ มันเป็นการโจมตีปกติที่ค่อนข้างที่จะพิลึกนะครับ ก็คือมันเป็นกายภาพที่แรงนะครับ มันเป็นกายภาพที่แรงกว่าตัวละคร damage เวททั่วไปนะครับ เช่นถ้าเราเล่นเป็นดาซี่นะครับ การโจมตีปกติของดาซี่เนี่ย มันก็จะเป็นแบบอ่าถ้าติดคิติดคิเวท ถ้าอ่ามาไม่ใช่ดาซี่เดี๋ยวเอาเป็นตัวอะไรดีว่าที่ติดคีเวท เอาเป็นตัวที่ติดคีเวทได้ เอาเป็นแวนแล้วกันนะครับ เอาเป็นแวนแล้วกัน ถ้าแวนออกเวทเนี่ย แวนตีคีใช่ป่ะ ติดคีเวท มันอาจจะคีสัก สองพัน นะครับ เมื่อก่อนคีพันสองพันถูกป่ะเมื่อก่อน แต่ว่าเอ่อตีกายภาพเนี่ยมันก็ตีสักสี่ร้อย ติดคีสี่ร้อย ห้าร้อย หรือว่าหกร้อย เจ็ดร้อย แต่ไอคีร่าเนี่ยมันพิลึกครับ เห็นป่ะ มันตีติดคีสองพันเก้านะครับ <laughs> คีกายภาพ มึงตีติด สองพันเก้าร้อย มึงบ้าไปเลยคีร่านะครับ แล้วก็ตีเวทก็ สองพัน เหมือนกัน ประมาณนี้ ตีติดคีเวท สองพันเก้าร้อย ตีติดกายภาพ สองพันเก้าร้อย นะครับ เผลอๆตีติดคีเวท สองพันห้าร้อย ตีติดคีกายภาพ สามพัน อะไรเงี้ยนะครับ คือ damage กายภาพของมันแรงอะซึ่ง damage มันแรงมาจากไหน ผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือผมก็ออกของเวทเห็นปะของเวทที่ทะลึ่งตีกายภาพแรง งงไหมอืมทำไมแกตีผมไม่ได้ติดคีเลยนะ คือถ้าติดคีก็คิดสภาพยอนเอาครับ <laughs> ติดคีติดคีกายภาพยอนมันก็น่าจะทรุดโทรมอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นครับ ตัวละครของมันเป็นตัวละครที่ damage เวทกับกายภาพแทบที่จะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะงั้นการเล่นคีร่าเราก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยคีร่าบางคนเล่นเป็นดาบคีมันโยนเกมป่ะพี่ มันไม่ได้โยนครับ คือมันแรงจริงครับ แต่ว่าบางคนบางทีในแข่งเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้ออกนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวละครของคีร่าแบบเขาในแข่งเขาแบบไม่อยากเล่นดวงอะไรประมาณนี้แหละมั้งนะครับ อืม ก็เลยเล่นเป็นสาย damage ปกตินะครับ ซึ่ง damage ปกติก็อย่างที่เห็นว่ามันก็มันก็แรงชิบหายวายป่วงอยู่ดีนะครับ อืมสำหรับสาย damage ปกติของมันเนาะ ถึงตัวเมื่อไหร่ล่ะครับ ผมบอกเลยครับตัวขาดครับ วิ่งไล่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  ได้จับเป็นจบ <laughs> ได้จับเป็นจบจริงคีร่าเนี่ยเห็นไหมจกหัวจกหัวแล้วฟอร์เรนผมรู้สึกว่าเขาคงไม่ออก damage ล้วนปะเดี๋ยวต้องลองดูนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ damage ล้วนหรือเปล่าอ่ะแล้วก็อย่างเวลาขึ้นบ้านนะครับ เปิด skill สองแล้ววิ่งวิ่งยิงบ้านวิ่งออกนะครับ วิ่งยิงบ้านวิ่งออกกด skill ulti วิ่งยิงบ้านวิ่งออกอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ กระโดดจกหัวตุ้มตายอู้ไม่ตายอูเรียวครับ น่าจะอูเรียวแบนนะเมื่อกี้อูเรียวแบนอูเรียวบวยเรียบร้อย แรงนะ <laughs> เป็นตัวละครที่แบบผมบอกว่าเล่นง่ายเล่นฟรีนะครับ damage ก็มีนะครับ เปิด ulti ครับผม ไล่ยิงบ้านครับแปะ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 สามทีเห็นไหมบ้านแตก <laughs> บ้านแตกก็วิ่งไล่ต่อครับ วิ่งไล่ต่อหาต่อตีต่อโอ้ยจะตายเอาหลบไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> หลบผิดนะครับ แต่จริงๆจังหวะหลบอะนะครับ ถ้าหลบดีๆหลบแบบใจเย็นๆเนี่ยมันก็หลบได้แหละครับ แต่แม่งใจร้อนไปหน่อย อืม ประมาณนี้นะครับการเล่นคีร่านะครับ ก็ชอบคลิปนี้ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันด้วยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคีร่าตอน จริงๆอะผมไม่ค่อยแนะนำให้ขายรองเท้าทิ้งสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าถามว่าเอ้าแล้วพี่มึงขายทำห่าอะไรแล้วครับพี่ คือผมขายเพื่อมาตี Dark Slayer ครับ ผมขายเพื่อที่จะมาเร่ง damage ใส่ Dark Slayer นะจะได้ทำให้เราเนี่ย damage ใส่ Dark แรงๆนะครับแล้วก็ late game อาจจะแบบขายสมุดทิ้งกลับคืนมาก็ได้นะครับเพื่อซื้อรองเท้าเหมือนเดิมก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีรองเท้าเนี่ยเราอาจจะวิ่งช้านิดหนึ่งเนาะ แต่ถ้าคิดว่าใจได้นะครับใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้นะครับอยากจะวิ่งนะครับ <laughs> ก็ก็เออไม่ขัดศรัทธานะครับออกเป็นสมุดเขียวเสียวจุงเบยแบบผมแบบนี้ก็ได้นะเออก็วิ่งยาวๆวิ่งรัวๆไปเลยได้ครับ เพราะว่าเปิด ulti ปุ๊บเราจะวิ่งเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมวิ่งเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สมุดก็จะเพิ่มให้เราอึดขึ้นด้วยนะครับก็แล้วแต่แล้วแต่ เห็นไหมข้อดีคือ damage เวทเพิ่มมาถึงสี่ร้อยนะครับมี damage เอ่อมีเลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับจำนวนหนึ่งและที่สำคัญก็คือเราเอ่ออึดขึ้นแต่ที่แย่ๆเลยคือเราวิ่งช้าครับอ่าแล้วก็เทคนิคง่ายๆเลยคีร่าถ้า creep เข้าบ้านครับง่ายมากครับนี่วิ่งฮะ วิ่งฮะตีฮะตีฮะตีฮะเรียบร้อยครับจบ จบเกมมันชนะที่ป้อมครับผมไม่ต้องฆ่าแม่งก็ได้ครับตีป้อมก็จบแล้วประมาณนี้ จี จี นะครับชอบคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไงคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคนสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ